คนเรามีวาสนาต่อกัน จึงมาพบกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คนเราที่เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อยู่ที่บุญที่เคยร่วมทำกันมา เมื่อมีวาสนาไม่ต้องเรียกร้อง ถึงเวลาก็มาเจอกัน เราสามารถแบ่งเป็นหัวข้อหลักๆ ได้ดังนี้ 1. ไม่ว่าเราได้พบเจอใคร เขาเหล่านั้นคือคนที่เราจะต้องได้พบเจอ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราด้วยความบังเอิญ 2. ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆ ขึ้นในชีวิตเรา มันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย ไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญ เพราะเราก็เคยทำอย่างนี้กับเขามาก่อนเมื่ออดีตชาติ 3. เรื่อง